เอาละครับกลับมาชมกันต่อครับปรับแผนนิดหน่อยนะครับผม ช่วงเวลาที่หยุดไป โดยมีการปลดสลิงจากฝั่งของรถวิน สามเส้นนะครับทดมาหาที่ต้นไม้ฝั่งนี้ นะครับ จะเป็นการลากแบบรูปตัว วี ครับทางฝั่งของรถวิน วินเข้ากับต้นไม้ โยงเข้ากับตัวรถวิน ด้านหลังก็จะเป็น โคเบโก้ เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ แอล ซี ของเสียวานะครับ เริ่มตึงสลิงแล้วครับ ดึงแล้วครับดึงแล้ว เอาละเครื่องยนต์ดับแล้ว
คุยกันก่อนคุยกันก่อน
อ้าวนัดหมายกันก่อนครับ
พวงมาลัยเลี้ยวอีกได้บ่
ต้องให้คนขึ้นไปบ่สร้างอุ้ย
ครับ เดี๋ยวไอ้ไอ้แป๊บนึงแป๊บนึง คนขับคนขับ คนขับอยู่ไหนครับ อ่าแป๊บนึงไอ้แป๊บนึงใจเย็นเย็น ยับบ่
ขยับอยู่ว่าหันนี่ ส่งดีแล้ว ต้องให้เสียว่ายางมาพี่อีก แม่นบ่ให้ได้องศาตรงๆนี่ ให้ให้เข้าเจ้าเวียงหางออกมาพี่น้ำบ่ น้ำหนัก
เห็นเห็นตาบ่
น้ำหนักมันจังค่อยบ่เท่ไปพุ่น เวียงได้เวียงได้
ฮะ
บอลเวียงเทอ่อยเลย
อืม นี่นี่พี่มาแล้วอ้าวสร้างอุ้ย
ไอ้ไอ้ เอาเวียงหางจักหน่อยหน่อยวะ
แม่เบี้ยหางให้เพิ่นจะได้มาเนี่ย
อ่าพวกมาไล่เกี่ยวเลยไอ้ บ่บ่ต้อง
หางก็จะลงไปพุ่นหน่อยจังหน่อยลงไปหางมันจะ
ดีโอเวียงมามาตี
บ่บ่ยังอันอันเพิ่นว่าอันพวกมาไล่แล้วมันทักไปอีกบ่ ต่อกัน
พวงมาได้รอหนะ
เอาลองมึงครับไอ้ลองมึงลองมึงจะได้ก็บ่ลงหรอกครับมันใจบ่ลง
เดี๋ยวว่าตึงไว้เด้อเจ้า
โอ้ตึงแล้วครับตึงจนจนรถหัวทางแล้ว
<laughs> ตึง บอตึงอันนี้ไหม
บ่เจ้าแม่ตึงไว้ไอ้
ตึงไว้แล้ว
<laughs>
บ่เจ้าแม่
ครับนี่เห็นป่ะ
เอาเอาเอา
มันมันดันลงเรื่อยๆขาดนี่มา
ห่วยห่วยห่วย หางมันวัดลงไป
หางแล้วมันพาลงเลย
หางเวียงไม่ได้
ตอนนี้ได้ปัญหาอีกเนาะ
หางเวียงบ่ได้ปะ
แต่ว่ามัน
รถต้องอยู่ตรงเท่านั้นเพิ่นว่า
บ่
หางจังเวียงได้ว่าซั่น
หางมันพาลงอะไรวะ
อืม
ตันตัน
อันเดียว
มันตันตันมีแนวกองใส่ซอยกับน้องเนาะ
ครับ
เอาสูบมาคองอีกใส่นั่นเลย
อะไร เอาไปข้อหัวซักกับข้อที่ข้อหมายตัว ทำไปข้อหัวซักกับดันตัวนั้นลงน้ำเลย
ผมว่าเป็นสักปล่อยบ่สมบูรณ์ตัว
โอ้อันตรายอยู่นั่นนี่
ยีรันเลยเดี๋ยว
อันตรายอยู่ด้วยเนาะ
เฮ้ยปล่อยมากับไม่เปลี่ยนลงเลย
อ้าวติดแล้วครับ
เบิ้ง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 เนี่ยบานเบิ้งเบิ้งเนี่ย
ฮะ ยัง
เปิดไฟแน่
ตอนนี้ช่างอุ้ย กำลังนัดหมายกันอยู่ ทางฝั่งของเจียวานี่ หน้าที่หลักเลยครับ คือห้ามให้รถคว่ำเท่านั้นเอง นะครับ ทำได้ไหมครับ <laughs>
สู้ตายครับ ถนนการเนาะถนนการน้ำตัว
คือตอนนี้นะปล่อยโซ่ไม่ได้เลยนะปล่อยโซ่แล้วไปเลย
เอาค่ายบ่ค่ายมือจะหน่อยบ่
บอบอะไรอย่าค่าย อย่าว่า
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ ซึ่งผมกับหัวที่ประมาณน่ะอะไร รถมันเป็นแห้งเกิน
ให้ เอาเขาเขาไปสตาร์ทเครื่องเราด้วยนั่น
จะตีไม่จะดีกว่า
ฮะ
จะตีไม่จะดีกว่าอย่าอย่ารถมันหมุน
นี่นี่คอยคอยนั่งยกขางนี่
บอ ไม่ยืนน้ำมันเท้า
บอคอยยกขางนี่ฮะ
ไม่ยืนน้ำมันเท้านี่เออนี่นี่ยืนน้ำมันเท้านี่ มันจะมันจะมานี่เออ
เออเอา
พอคอยอยู่ในน้ำอยู่น้ำ
เออเออ โอ้มันลงไปแล้วครับ เอาแล้วครับดึงแล้วครับดึงแล้วครับ ดึงแล้วดึงแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วไปแล้วไปแล้ว อย่าบ้าอย่าบ้าอย่าปล่อยอย่าปล่อยดึงเลยดึงเลย
ดึงไปเลย
ไปเลยไปเลย
ดึงไปเลย
ดึงไปดึงไปอย่าปล่อยเด้อรถวินปล่อยไปได้นะครับ
ดึงไปดึงไป ไปเลยไปเลย เออ
ไปแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วไปแล้วไปแล้วไปอีกก่อนไปอีกไปอีก
มามามาไอ้มันตีไม่โค่นเสื้อมันดึงมาไป
หันไปเบียงหางนี่ถึงเบียงได้เลย
เออนั่นแหละบอสดึงไปเลยไอ้มันติดมันตีไม่โค่นเสื้อมันดึง มันดึงมาไป
ป๋าขึ้นเลยป๋าขึ้นขับเลย
เลยเบียงหาง
สาวอุ้ยไปได้อีกหน่อยนึงไปได้อีกหน่อยนึงพ้นเลย
ไอ้พี่อุ้ยพี่อุ้ยดึงไปเลยพี่อุ้ย
ให้เพื่อนได้ให้เพื่อนได้เวียงหางได้
ติดมือไม่โค้งกันไม่ได้ค่ายไม่โค้งเลย
เอา
เออเอา
เอาไป เอาเวียงหางได้แล้วครับเวียงหางมาแล้วครับ
ค่ายมือไม่โค้งซอย
เออจะว่าคายไปเรื่อยๆ ไปไป ไปอีกไปอีก
ไอ้เหี้ยแม่ง เฮ้ยเกินไปเกินไป ไปไปไป
เอาไม่โคอย่าว่าเดินหน้ามาอีก
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปแล้วไปแล้วไปเลย
ดึงไว้ตึงไว้
ไปแล้วไปแล้วไปเลย
ไปไปไปอีก รถวินอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่โซ่หย่อนได้แล้วโซ่หย่อนได้แล้ว
เกเราเป็นหนึ่งไม่เป็นก็
เวียงหางมาอีกได้ป่ะครับ
เวียงหางมาอีก
เวียงหางมาอีก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เวียงหางอีกเลย
เอาเวียงหางมาอีกก่อน
อีกอีก อีก
มาอีกมาอีกมาเลยมาเลย
ไปเลยไปเลย
เวียงมาเลย
เดินหน้าเลยไปหน้าเลย
ไปไปเดินหน้าบ้างเดินหน้าบ้างน้อย ให้ข้อมูลเลยครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พ้นแล้วพ้นแล้วเดี๋ยวให้เราเดินหน้าไป
เดี๋ยว คือรถผมมันดึงมาได้มันสิดึงคันนี้ไปไปหุ่น
อ๋อ
เขาต้องยับรถเขามาพี่ก่อน
เออ
คันสิดึงต่อไป เพราะนั้น
ให้ให้ตัวนี้ตึงไว้ก่อนเนาะ
อ่าตึงไว้ก่อน
เพราะว่า จะทัดปล่อยเถอะเนาะ
อ่า
เดี๋ยวว่า
อ่ายังไปได้เลย
อ่ารถรถรถไอ้จะมาปล่อยเด้อ
ผมไม่ผมบอก
ปล่อย ถ้าผมดึงจังหวะนี้ผมดึงบ่ได้เพราะว่ามันจะดึงรถคันนี้ลงมาพี่
อ๋อครับนี่เนาะ
เดี๋ยวรถวินจะขยับตำแหน่งใหม่
พี่ไว้น้องบอกเพื่อนว่าอันมันเดินเดินรถตัดเองอ่ะแล้วผมไอ้ถามว่า มันขึ้นได้แล้วนี่มัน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 ขึ้นจากพวงแล้วนี่ว่านี่
วางรถทั้งหมดไปไป
ไอ้
เจ้าเจ้าเดินหน้ามาอีกแต่ว่าเจ้าเดินหน้ามาได้อีกวะ
บอก ได้ได้ได้
เออ
เอาเดินหน้าไหน
เอาเดินหน้ามาอีก
เดินหน้าเราสูงไปเบิ้ง
โอเคโอเค
พอพอ นี่ครับขึ้นมาแล้วครับ แต่ว่า มันจะมาลงฝั่งนี้นะสิ
ว่ายังถึงเอาไปอยู่
นี่มันจะลงฝั่งนี้ ว่าเป็นขยับได้หรอบ่ ฮะ ให้เพิ่นล่องขยับบ่
ตามอยู่
นี่ไหมพ้นเหรอดิทั้งหลังไหม
ว่าที่ไหนอยู่
ถ้าล่องขยับถ้าสมมติขยับเองได้นี่เฮากะ พ่อเลย
เดี๋ยวไปใส่เงียว ใหญ่แล้วหนุ่มปุ๊บปุ๊บลงไปเรียบร้อยเลย
อืม ตอนดึงขึ้นมาโอ้ระทึกมากเลยครับ
เจ้าเห็นอยู่ข้างหลังเจ้าคืออยู่บ่เสียวผมอยู่ที่มันเป็นสีเลย
ฮะ
อยู่ข้างหน้านี่สุดๆเลยอ่ะ
น้ำเรื่องขึ้น
ว่าเสียวจังไหนหางมันวันลงไปหุ่น
ว้า
เออ
อยู่ข้างหน้ามันยังสีทั้งทึ่งเลย
นี่แหละ กู้กลางคืนเนี่ยมันภาพว่าชัดเจนมาไหน
ปากไม่เห็น
ครับผมจับมือใหม่ก่อนนะสองคนก่อน
หนึ่งเด้อคือพวกมันอะไรนิดนึงมันจะกินมาปลาหยาโพด
ครับ
อ่าแล้วก็ เดี๋ยวผมจะลองดึงดึงดึงมาเรื่อยๆให้มันพ้นมันจะ ประมาณอ่านี่นะ
ครับ
ประมาณสุดแขนนี่นะเดี๋ยวไปลองเลื่อนครับแต่ว่าขึ้นพวงมาลัยมาก่อนเด้อมันเหยียบงาเขียวโพด
อืม
แต่ตอนนี้ตอนนี้คนที่ยืนอยู่ข้างๆผมมันบอกอยู่
อ่า
ก็บอกว่ารอรถต้องหักไปทางใด
เออ
โอเคเนาะเข้าใจกันเนาะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวลองดึงอีกประมาณเมตรหนึ่งนะ
ครับโอเคครับผม
เอาอีกขยับอีกน้อยนึง
ตอนนี้มันขึ้นยังครับล้อหลัง
ตัวล้อหลังนี่พ้นแล้วแต่ว่าเขาก็บ่แน่ใจว่าถ้าย้อนตัวนี้ปุ๊บมันติดงวยไปอีกบ่นะนี่ละ
ไกลลงไปบ่
อ่าบ่บ่
ลองขยับอีกจักเมตรนึง เดี๋ยวผมนัดเสียว่าก่อนเดี๋ยวเสียว่าว่าเข้าใจ อย่าว่า เมตรหนึ่งเด้อเมตรหนึ่งค่อยๆปล่อย อ่าโอเคได้ยิน พอพอทางคุย พอแล้วพอแล้ว สลิงหย่อนแล้วครับ อ้าวพอแล้วพอแล้ว เอาเดินหน้ามามั้งครับ อยู่ในตำแหน่งที่ปลอดภัยครับ
ไปเลยไปขึ้นเร็วไปขึ้นเร็ว
เดินเดินหน้าไอ้หน่อยหนึ่งเดินหน้ายังเมตรหนึ่งดูครับ
ป๋าขยับเดินหน้า
ยืนพื้นเลยไม่ได้ ยืนฟังนี่ลูก
มา
เดินหน้าเดินหน้า
ขยับเดินหน้ามาสักเมตรหนึ่ง
ยืนพื้นแล้ว ยืนพื้นแข็งครับ
ป๋าออกมาดูก่อนนะครับเพราะว่าทัศนวิสัยของการมองเห็นเนี่ยค่อนข้างมืด
เดินหน้าประมาณเมตรหนึ่งเดินหน้าประมาณเมตรหนึ่ง
เบาๆนะ โอ้ทีมช่างนี่ลุ้นระทึกเลย
ใจจะวาย
ของแม่มูลค่าแพงเลยเนี่ย
สิบล้านเขาบอก
อ๋อว้าวว้าวว้าว ยังครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาถอดโซ่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวถอดโซ่ได้ไหมพี่เลยเด้อพี่แข็งแข็งพี่
เราเริ่มเธอกันลูกพี่
ไปเลยเฮ้ย มาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เราขยับมาอีกเพื่อความปลอดภัยมันอยู่ใกล้สาง
ขาแต่นี่
เออมันอยู่ใกล้สาง
รถเขาไม่ขาอะไรไม่ฟังสากเลย รถท้องไว้ฟังสระเดี๋ยวต้องเห็นบ่
<laughs> ป๋าป๋าเจ้าหันหางไอ้ตรงเด้อนะ
พี่ เบียงเบียงหางไอ้ตรงเนี่ยเบียงหาง ครับผมเบียงหางไอ้ตรงเนี่ย หางหางหางไอ้ตรงครับผมปัดหน่อยนึง
เสียงเครื่องยนต์ดังครับ ต้องตะโกนใส่กันโอ้โห
โอ้
โอ้จังหวะเหวี่ยงหางนิด เหมือนกับโอ้อันตรายพอพอ
มาดูเลย
พอพอพอ
รัดปัดปัดแล้วแล้วขึ้นรถอะไรต้องขึ้นเดี๋ยวต้องลงต้องขึ้น
โอ้เหวี่ยงหางปุ๊บนี่สะเทือนทั้งคันเลยครับ
มาผิดทางเลยเด้อนี่
ฮะ
มาผิดทาง รถก็นี่ผิดผิด แล้วบอกกำลังสุดเลย
เนี่ย เขาบอกจะกลับทางเดิมนี่มันจะกลับได้ไหมเนี่ย
บ่ได้ครับบ่ได้ครับ
เราต้องดันหน้าอย่างเดียวเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวอยู่
เออน้องมึงเลย
ไม่ต้องดันหน้าอย่างเดียวมันแข็งอยู่
หลังบ่ได้ดอกเขาว่า
เออแม่น
มันจะลงในหางมันนี่
เพราะว่าข้างหลังเป็นหยังไมโครขนมาไมโครสุด เกือบตกตัวไมโครน่ะขอไปประทายประท่านซื้อ
เอาเดินหน้าหน่อยนึง มาเดินหน้าหน่อยนึง เดินหน้ามาให้พ้นก่อนเดินหน้ามา
บ่ต้องน้อยดอกมาพี่เลย <laughs> ข่อยเสียวว่าอยู่ใกล้สาก
ดึงเลยดึงเลยดึงเลย
อ้าวมาอยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกปลอดภัยขึ้นเยอะเลยครับ สุดยอดครับ
ตามไปอีกตามไปอีก โอ้โห ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว
อ้าว
เครื่อง
ปลอดภัยแล้วครับ
ยกตัวนี้ขึ้นได้หน่อยมันยัน มา โอ้ยผมยกตัวนี้ขึ้นนิดหน่อยมันยันนี่
ขอบคุณหลายๆครับ
ภารกิจสำเร็จแล้วครับ ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว
มูลค่าสิบล้าน
สิบล้านเกือบจะไปอยู่ในคลองแล้วเมื่อสักครู่นี้
ตัวนี้มันยังถือเอง ถ้าของจอมเดียนะมันสิบห้าล้าน
ใจหรอป้า ถือว่าให้เกียรติผมที่สุดแล้ว
แต่พอดีเรื่องของเรื่องเขาเฮ็ดทางที่ว่าเขาจะออกนะครับที่นี่เขาบ่ให้ข้ามเลย
อืม
เขาเลยจำเป็นต้องออกไปนี่เขาจะไปขึ้นถนนใหญ่นี่ แต่บ่คิดว่าน้ำมันท่วมอยู่นี่
ไปยังตั้ม
ออกไปจะน้อยเด้อ
ฮะ
เพิ่นเก็บสลิงเอาออกไปจะน้อยเด้อ
ออกย่ำเสาไปยังหรือสิออกเจ้าสิออกย่ำไหน
ว่าว่าที่หามันแข็งแข็งอยู่นะครับ
ครับผมว่าขันออกย่ำขึ้น
ผมก็กล้าออกที่
ใส่ในการมองเห็นมันหน่อยครับผม
อืม
เวลาถอยกระโจกมันคือรถยาก
แม่นครับผม
ที่ว่าจะหาหมองยืนแข็งแข็งจังเลย
เราต้องไปเดี๋ยวไปจอดหน้าหน้าที่คุณมองเพิ่นกันนี่
ตรงนี้ก็ปลอดภัยแล้วครับนี่ทางนั้นก็มีต้นไม้ทางนี้ก็ ล้านสูงโอเคแล้วครับ
ได้ละคุณเนาะ
บ้านผมว่าพ้นสูงไง
เออได้ถามว่าชื่อหยังคันไม่โค้มามาออกนะผู้ใดก็บอกได้ว่าเจ้าของขับเพี้ยนคันกูบ่มาไม่ออกมึงนี่นะ มันก็บ่ลบไปคนหนอก เห็นปะ
เมื่อตึ๊บได้เลย
คอยมากไม่ออกซื้อแม่นว่ามันก็มันก็เลย
เลียวพอเลียวเห็นเลย
เออ เออเออเอาไม่โค้มาไม่ออกแล้วก็เลยว่าเออมีแต่มีแต่เสี้ยนเด้ทั้งหลัง
อ่า
เสี้ยนขับรถทั้งนั้น ไอ้เหี้ยแม่ง
อ่ะต่อไปทีมงานครับก็จะทำการ เก็บอุปกรณ์
กูไปเมียกูได้อยู่
เดี๋ยวมาชมกันต่อครับ สวัสดีครับ